สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวครับการใช้งานนะครับตัวเว็บไซต์อันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า plickers dot com นะครับผม วิธีการใช้งานก็คือง่ายๆครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์เลยนะครับ p l i c k e r s dot com นะครับ plickers dot com นะครับ เข้ามาถึงปุ๊บการใช้งานครั้งแรกก็คือมาคลิกที่นี่ครับ การ sign up นะครับ ถ้าเกิดครั้งต่อไปที่เราเคยสมัครไว้แล้วนะครับ ก็สามารถคลิกที่ปุ่ม sign in ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ครั้งแรกเราก็มาที่ sign up ก่อนนะครับ ก็ง่ายๆครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ อีเมล แล้วก็รหัสผ่านกด sign up แค่นี้เองครับผมนะครับ จะเป็นเมลอะไรก็ได้นะครับ ตั้งรหัสผ่านไว้นะครับ ของผมก็เกิด sign up เสร็จแล้วนะครับ ก็จะ มีชื่อเราขึ้นมานะครับ วิธีการเล่นตัว Plickers นะฮะ อย่างในรูปที่เห็นนี้นะครับ ก็จะคือว่า ตัวผู้เรียนนะฮะ ก็สามารถที่จะมีการ์ดที่คล้ายๆเป็น คิว อาร์ code นะที่สามารถตอบกขคงได้นะครับ ผู้สอนก็ใช้โทรศัพท์มือถือนะฮะ หรือแท็บเล็ตในการที่จะสแกนนะครับตัว คิว อาร์ code แล้วก็จะขึ้นเป็นคะแนนสรุปขึ้นมาบนหน้าจอมือถือทันทีนะฮะ แล้วก็สามารถส่ง ตัวหน้าจอนี้ขึ้นไปบนคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือให้เรา มาโหลดนะครับในส่วนของตัว การ์ดที่เป็น คิว อาร์ ก่อนนะครับ โดยการคลิกที่คำว่า cards นะครับ นะครับ ที่ card นี้ก็จะเห็นว่ามี ตัว ตัวอย่างนะฮะของตัวการ์ด คิว อาร์ code เป็นไซส์ เอ สี่ นะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายนะฮะ ก็คือว่า ถ้าเกิดเรามีจำนวนนักเรียนนะครับ สี่สิบ คนก็อันนี้นะฮะ ถ้าเกิดมีเยอะ หกสิบสาม คนก็อย่างนี้นะครับ ก็คลิกที่ตรง นี้ได้เลยนะครับ ตรงที่เป็นสีฟ้าๆนี้ฮะ ก็จะได้ออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ สั่งปริ้นออกมานะครับ จะเป็นเด็ก สี่สิบ คนต่อห้อง หรือว่า หกสิบสาม คนต่อห้องก็ได้นะครับ หลังจากที่พิมพ์การ์ดมาแล้วนะฮะ เก็บไว้นะครับ เอาไว้ใช้กับนักเรียนนะครับ หลักการของที่การ์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหลดขึ้นมาหนึ่งอันให้ดูนะครับ นะพอคลิกมาก็จะได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ สังเกตที่การ์ดที่ได้มาก็จะมีตัวเลขกำกับนะฮะว่าเป็นนักเรียนเลขที่หนึ่ง เลขที่สอง เลขที่สาม ที่สี่ ไปเรื่อยๆถึงเลขที่สี่สิบ หรือหกสิบหกสิบสาม นะครับ แล้วแต่เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรนะครับ ตัวเลือก A B C D นะครับ A B C D นะฮะ กรณีที่นักเรียนจะตอบข้อ A ก็ให้เอาข้อ A หมุนขึ้นไปไว้ด้านบนนะครับ ถ้าข้อ B อยู่บนก็คือตอบข้อ B ข้อ C อยู่บนก็ตอบข้อ C นะครับ ข้อ D อยู่บนก็ตอบข้อ D dog ก็คือใช้หมุนกระดาษเอาง่ายๆแค่นี้เองครับผมนะครับ การ์ดแต่อันก็จะมีระบุเลขที่แล้วก็คำตอบของเด็กนะครับ ในการที่เราใช้มือถือสแกนขึ้นมาได้นะครับเอาละนะครับ หลังจากได้การ์ดแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปในการเตรียมความพร้อมก่อนจะเอามาเล่นนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ต้องทำการสร้างนะครับชั้นเรียนก่อนนะครับ แล้วก็ขั้นที่สองนะครับ ก็คือทำการสร้างชุดคำถามนะครับ แล้วก็ทำการเอาชุดคำถามนั้นๆนะครับ ใส่เข้าไปในชั้นเรียนที่เราต้องการนะครับนี่คือขั้นตอนในการเตรียมนะครับผมจะทำขั้นที่หนึ่งให้ดูก่อนนะครับก็คือไปที่คำว่า class นะครับ คือชั้นเรียนนะครับ ตอนเปิดมาที่แรกนะครับ ก็จะมีแค่ demo class กับ add new นะฮะแค่นี้เองฮะนะครับถ้าเกิดครั้งแรกอันนี้ผมมีสร้างไว้แล้วนะครับ เราก็คลิก add new class นะครับ ก็คือสร้างชั้นเรียนใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็ตั้งชื่อชั้นเรียนนะฮะจะเป็นประถมนะครับ หรือมัธยม หรือเป็นวิชาอะไรก็ได้นะครับ ประถมหนึ่งทับหนึ่ง สองทับสองอะไรว่ากันไปนะฮะสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับตั้งชื่อได้เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ เลือกชั้นเรียนนะฮะว่าจะเป็นเด็กอนุบาลป หนึ่ง ถึงม หก อย่างนี้เป็นต้นนะหรืออื่นๆนะครับ เลือกวิชานะครับ เลือกวิชาที่เราสอนนะฮะสอนเลขก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด save เขาก็ทำการสร้างชั้นเรียนให้เห็นไหมฮะ ทีนี้เราก็เพียงแค่พิมพ์ชื่อนักเรียนเข้าไปครับ แล้วก็เคาะ enter นะฮะ สมมติผมลองพิมพ์ชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลนักเรียนเรานะฮะ เลขที่หนึ่งคือชื่อ Supoet นะครับ เดี๋ยวก็เว้นวรรคนามสกุลไปนะฮะเคาะ enter เลยครับ เขาก็จะดึงนะฮะ ตัวเลขทางขวาเห็นไหมฮะ เบอร์หนึ่งมาแล้วนะครับ เครื่องก็จะจำได้ว่าเบอร์หนึ่งคือ Supoet นะครับ เบอร์สองคือใครไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าเรามีเด็กกี่คนนะฮะ maximum คือเต็มที่คือไม่เกิน หกสิบสาม คนนะครับ ต่อชั้นเรียนนะครับ แล้วก็บอกนี่คือป หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง ก็สร้างคลาสใหม่ใส่ชื่อเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอเราสร้างคลาสเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Library ครับผมนะครับ Library ก็คือคลังข้อสอบนะครับ คลังข้อสอบเราก็สามารถสร้างเป็นโฟลเดอร์ได้นะฮะว่าเป็นวิชาอะไรนะครับโฟลเดอร์ภาษาอังกฤษโฟลเดอร์เลขหรือโฟลเดอร์ใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็สร้างคำถามเข้าไปนะครับ หรือตรงนี้จะสร้างเลยก็ได้ฮะคลิก new question นะฮะหรือจะสร้างโฟลเดอร์ก่อนแล้วค่อย new question ก็ได้นะครับ นี่คือการสร้างคำถามครับ ก็คือพิมพ์โจทย์นะครับ พิมพ์ตัวเลือกนะครับ แล้วก็ตั้งค่าว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดก็คือติ๊กถูกไว้อย่างนี้ อย่างนี้นะฮะ ก็ อธิบายไปก็สามารถใส่เป็นรูปภาพได้นะครับ ในส่วนของโจทย์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสามารถในการ add image นะครับ เป็นรูปภาพนะฮะคำถามก็แบบรูปภาพได้นะครับ ถ้าถามเป็นรูปภาพก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูครับ อย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือมีการแทรกรูปภาพนะครับ ใส่คำถามแล้วก็ตัวเลือกนะฮะ ก็เฉลยไว้นะครับ แล้วก็กด save นะครับ หลังจากที่เรา พิมพ์นะครับ คำถามไว้นะครับ เป็นชุดๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ อย่างนี้ แล้วเราก็มีชั้นเรียนนะฮะ อย่างเช่น ทับหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสองทับสามทับสี่ทับห้าไปเรื่อยๆนะครับ เราก็บอกว่าคำถามข้อนี้ ต้องการส่งไปไว้ที่ นะครับ ห้องเรียนห้องไหนนะครับ เราก็คลิกที่ตรงตารางนี้ฮะ นะครับ แล้วก็ add to queue ครับผม ก็คือเพิ่มเข้าไปใน list ของคำถามนะฮะ ผมคลิก add to queue นะครับ ก็จะมีให้เลือกครับว่าชั้นเรียนที่ผมสร้างไว้มีอะไรนะฮะ สมมุติผมบอกว่า add เข้าไปในชั้นเรียนประถมเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งสร้างมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็คลิกประถมนะฮะ นี่ครับประถมก็จะมีรายการคำถามหนึ่งข้อละนะครับ เราก็ทำนี้เรื่อยไปครับผมคำถามข้อไหนก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะฮะเป็นหมวดคณิตศาสตร์ก็เพิ่มเข้าไปในส่วนของคณิตศาสตร์นะครับก็คลิกคณิตศาสตร์มันก็จะพาไปในหน้าของคณิตศาสตร์นะครับ หมวดคณิตอังกฤษก็จะพาไปหน้าอังกฤษอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็จะมีชุดคำถามภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยต่างๆนะฮะที่เราต้องเอามา คลิกนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่ม เพิ่มเข้าไปในคิวนะฮะเลือกประถมนี่ครับปุ๊บ ก็จะเป็นข้อสอง เราก็ใส่เตรียมไว้นะครับ กี่ข้อก็ได้นะครับ ในส่วนของชั้นเรียนนั้นๆนะครับ เอาล่ะทีนี้ก็พร้อมที่จะเล่นนะครับ ท่านก็ต้องไป เอามือถือนะฮะโหลดแอปนะครับ ชื่อ Plickers นะครับใน Store นะครับนี่ฮะ แล้วเราก็ sign in ด้วยอีเมลเดียวกันกับที่สมัครนะครับ จากนั้นตอนที่จะเริ่มเล่นเนี่ยนะครับที่คอมพิวเตอร์นะฮะก็ให้มาคลิกคำว่า Live View นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ Live View ก็คือจะเป็นการ ส่งข้อมูลสดๆนะครับ จากมือถือที่สแกนคำตอบของนักเรียนนะครับ แสดงผลขึ้นมาบนหน้าจอใหญ่นะฮะนี่คือ Live View พร้อมแล้วนะครับ ท่านตอนนี้ท่านก็ไปเปิดในมือถือนะครับ เลือกชั้นเรียนของท่าน เลือกคำถามนะครับคำถามก็จะมาปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะ ยกกระดาษนะครับ การ์ดที่ท่าน เป็นกระดาษแจกให้เด็กไปแล้วนะครับ หมุนคำตอบ A B C D นะครับ แล้วก็ตรงหน้าจางจอมือถือก็จะมีคำว่าสแกนนะครับ กดสแกนแล้วก็ สามารถที่จะเอามือถือนะครับ ส่องไปสแกนนะครับ ตัวการ์ดของนักเรียนก็จะขึ้นเป็นคะแนนขึ้นมาอย่างนี้นะครับนะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายคือหลังจากที่ เล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่า report ครับผมนะครับ ก็เป็นรายงานนะครับ ในส่วนของการ สรุปนะครับว่าข้อไหนเด็กตอบเท่าไหร่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะ เลือกรายงานที่เป็นการสรุปเป็นแผ่นได้นะฮะโดยการเลือกวันที่นะครับว่าท่านต้องการ วันที่ท่านเล่นไปเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เลือกรายการเข้าไปนะฮะเลือกชั้นเรียนเข้าไปนะครับ นะฮะ อันนี้เรา เห็นนะฮะรายการของนักเรียนที่เล่นเข้ามาเห็นไหมฮะถามคำถามไป ห้า ข้อ สิบ ข้อก็จะเห็นหมดเลยนะครับ ที่สำคัญสามารถที่จะปริ้นรายงานเด็กเป็นรายบุคคลได้ด้วยนะครับ ก็มีการสรุปคะแนนให้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ สามารถ sorting นะฮะว่าเอาเปอร์เซ็นต์มากอยู่บนเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่ล่างอย่างนี้ได้หมดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมครับของการใช้ Plickers ครับผม ลองใช้กันดูครับ